จุ๋ยบอกทริปเกาหลีพุธสนุกปัดอัพรูปสวีท ลงเมหลวงกันตนาพิสูจน์ไม่เนรคุณ เจมส์จิรายุโต้แอบกิ๊กเฟย์พรปวียันไม่รู้จักส่วนตัว ไร้คิดรับทรัพย์สินยาย กวางเดอะเฟสโต้ซื้อยอด follow รับแม่ปิดไอจีคนจะอวยลูกบอกแฟนคลับยินดีเปิดตัวคบโน้ตนาทีนนเดอะวอยซ์กับของสะสมสุดโปรด เสนอข่าวร้อนบันเทิงโดย SMS ข่าวบันเทิงและคลิป Star Plus Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
แจกทองเปิดดวงรวย สมัครรับเลขมงคลนำโชค เคล็ดเสริมดวงทำอย่างไรให้รวย ลุ้นสร้อยคอทองคำ 12 เส้น โทรเลย ดอกจัน 479 สี่เหลี่ยม ค่าบริการ 3 บาทต่อ SMS โทรเลย ดอกจัน 479 สี่เหลี่ยม โชคมาถึงมือคุณแล้ว
สวัสดีค่ะ Newsplus Entertain กลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะคะ ในเวลาดีๆ แบบนี้เป็นประจำทุกวัน แป้งจางรับหน้าที่นำความบันเทิง ความเคลื่อนไหวของเหล่าคนบันเทิงพาเหรดมาเสิร์ฟกันถึงหน้าจอแบบเต็มอิ่ม ตลอดครึ่งชั่วโมงจากนี้แน่นอนค่ะ ช่วงแรกแป้งจางนำข่าวร้อนๆมาเสิร์ฟกันใน Star Update ค่ะ
หวานไม่หมดโปรเลยทีเดียวสำหรับความรักของจุ๋ยวรัทยากับดีเจพุฒล่าสุดควงกันไปเที่ยวเกาหลี สาวจุ๋ยบอกเป็นทริปที่สนุก ส่วนรูปที่โพสต์ก็คัดแบบเฉพาะที่ไม่หวานแล้วนะคะอุ๊ยแล้วแบบสวีทเนี่ยจะขนาดไหนนะ ด้านสาวกวางเดอะเฟสก็ออกมาโต้ไม่ได้ซื้อยอด follow ในอินสตาแกรมแน่นอน แต่ยอมรับตกใจที่ยอดพุ่ง ส่วนคุณแม่ตอนนี้ได้ปิดอินสตาแกรมไปแล้ว หลังโดนแฟนๆถล่มอวยลูกจนเกินงาม ไปติดตามพร้อมกับข่าวคริสหอวัง และเกลเวทกากันค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นทริปที่สนุกดีค่ะแล้วก็ไปหลายวันก็ได้ทำอะไรหลากหลายแบบได้กินได้อะไรแบบเหมือนเราใช้เวลาในการพักผ่อนเพราะว่าถามว่าปีที่แล้วทำงานหนักมากแล้วก็สิ่งที่จะได้พักผ่อนเนี่ยมันจะมีแค่ช่วงปีใหม่สงกรานต์คือมันไม่มีไม่กี่ช่วงเราไม่สามารถที่จะลายาวๆได้ค่ะเพราะเราต้องทำงานอันนั้นก็จะเป็นอะไรที่แบบเต็มที่เหมือนแบบไปกลับเป็นเด็กอีกครั้งอะไรเงี้ยเห็นอากาศหนาวๆเห็นหิมะก็โอ้ยวิ่งลิงโลดอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนมีลูกหวาน
มุ้งมิ้งเหรอ นี่พยายามแบบเลือกรูปที่มันดู ห่างๆแล้วนะ
แสดงว่ามีใกล้ชิดกว่านี้ ผู้จัดการมาร่วมแจมแบบให้มันลดดีกรีลงนิดนึง
ไม่เราไปกันเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีรูปหมู่บ้างอะไรเงี้ยส่วนรูปคู่ก็อาจจะแบบว่าสำหรับแฟนคลับบ้านคู่อะไรอย่างเงี้ย
มีจริงๆรูปที่ถ่ายมามีหวานกว่าที่ลง
<laughs> มันมีบางรูปที่ยังไม่ได้ลงอะค่ะ
จะลงให้ฟินกว่านี้
บางอย่างก็เก็บไว้ดูเองก็ได้
นี่กลับมาร่วมงานกับบ้านเก่า
ดีใจค่ะดีใจค่ะคืออย่างที่บอกว่าจุ๋ยกลับมาเรื่องนี้ก็ได้กลับมาทำงานกับผู้มีพระคุณนะคะแล้วก็ได้มาทำงานกับคน เก่าๆที่เราเคยร่วมงานกันเมื่อสมัยเด็กๆค่ะก็ดีใจที่ได้เห็นหน้าค่าตาคนเดิมๆที่เราได้ทำงานคุ้นเคยกันมาแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเวลาผ่านไปมันก็จะเป็นเครื่องการันตีเองค่ะว่าสิ่งที่จุ๋ยได้พูดไว้เมื่อแต่ก่อนที่จุ๋ยได้ เปลี่ยนที่ทำงานหรืออาจจะได้อยากจะพัฒนาตัวเองวันหนึ่งจุ๋ยสามารถที่จะมาทำงานได้เพราะว่าจุ๋ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร
ก็ลบคำครหาตอนที่โดนหาว่าเนรคุณต้นสังกัดเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็จะต้องวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่แล้วนะคะยุคสมัยนี้วิพากษ์วิจารณ์แรงกว่ายุคสมัยจุ๋ยอีกนะคะก็มันก็เป็นอะไรที่เราก็ต้องยอมรับอะค่ะว่าในการตัดสินใจของเราแต่เราเชื่อว่าในการตัดสินใจของเราเราคิดดีทำดีแล้วเราก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองจริงๆแล้วเราก็ได้ปรึกษาทุกอย่างแล้ว
อ๋อคริสไม่ทราบเลยค่ะคริสไม่รู้ว่าจริงๆเป็นใครมาก่อนหรือว่าใคร confirm หรือไม่ confirm หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารู้อีกทีก็คือคริสเป็นเมียน้อยแล้วค่ะ <laughs> รู้ตัวอีกทีเป็นเมียน้อยแล้วเลย
เราพร้อมไหมครับบทเมียน้อย
อะไรนะคะ
พร้อมไหมครับบทเมียน้อย
พร้อมค่ะคือจริงๆมันน่าสนุกอะค่ะคืออย่างรายชื่อนักแสดงอย่างเงี้ยโหทุกคนก็แบบมีฝีมือกันหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะคริสก็ตื่นเต้นแล้วจริงๆคริสก็ ไม่ได้เล่นละครมาเยอะเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะแต่ว่าพออ่านบทแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมาก
ถามนิดนึงคนสุดท้ายของแก๊งนางฟ้าแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ
เมื่อไหร่
โอ้ เดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่จะรีบมาบอกค่ะแต่อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ฮึดกันไปก่อนค่ะทำงานก่อนค่ะ
โดนเพื่อนๆกดดันยังไงไหมคะ
กดดันมากค่ะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรนะเหมือนบอกว่าเพื่อนแต่งงานแล้วสนุกมาก หรอชีวิตแกเหมือนเดิมเลยนะบอกเออชีวิตฉันเหมือนเดิมเลยแต่สนุกมากหลอก หลอกแน่ๆ <laughs> แบบว่าคือทุกคนอยากให้แบบเหมือนข้ามฝั่งไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
มีแนวโน้มว่าจะรอลูกก่อนไหมคะแล้วค่อยแต่ง
แล้วแต่มันเป็นไปนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ทำงานเยอะเหมือนกันค่ะเขาก็ทำงานเยอะเพราะฉะนั้นก็ถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องรีบมีก็ได้
ก็เป็นไปนานๆอายุเยอะมันจะมีปัญหาเรื่องการ
ก็ไม่ต้องแต่ง
มีน้องเหมือนพี่แอนอะไรกว่าจะลุ้นได้
อ๋อ freeze ไข่ค่ะต้องไป freeze ไข่ก่อน
มีแนวโน้มจะฝากไหมคะ
คริสว่าต้องใกล้ฝากแล้วค่ะคือเพราะว่าเหมือนวันนั้นคริสอ่าน article อันหนึ่งอะของอเมริกาผู้หญิงเขาฮิตมากเลยเพราะเดี๋ยวนี้คนก็แต่งงานกันช้าลงช้าลงช้าลงเขาก็ไป freeze ไข่กันไว้ ซึ่งเราก็ดูว่ามันก็ไม่อันตรายอะไรเงี้ยก็น่าจะไป
กวางมองว่ามันเป็นเรื่องขำมากเลยนะพี่คือในความเป็นจริงพี่ใครมันจะไปซื้อจริงไหมซึ่งความคิดกวางก็ปล่อยผ่านดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นเรื่องที่เราไม่ควรเอามาคิด
แต่เราได้มีแบบมีใครไปซื้อให้หรือว่ายังไงไหมครับเพราะแบบเหมือนยอด
ใช่
follow เราสูง
ซึ่งเอาจริงๆนะคะในรายการ The Face อ่ะก็กระแสแรงมากกระแสดีมากซึ่งความคิดกวางก็ มันถ้ามันต้องซื้อคือกวางไม่ทราบว่ามันต้องซื้อกันยังไงมันต้องใช้ ID หรือว่ามันต้องใช้ไอ้ password อะไรหรือเปล่าซึ่งอันนี้ไม่ทราบจริงๆใช่
แล้วมันมีอีกเรื่องที่เรื่องคุณแม่เรา
อ๋อเรื่องแม่ก็ตอนนี้แม่ก็สบายดีค่ะ
เหมือนคนบอกว่าคุณแม่แบบอวยเรามากเกินไป
<laughs> อืมก็จริงๆแล้วคุณแม่ก็เขาก็น่ารักอะเนาะคือแม่ทุกคนเขารักลูกเขาก็มีวิธีการสอนลูกไม่เหมือนกันนะเนาะ
คุณแม่ทราบเรื่องนี้ไหมคะ
ทราบแล้วค่ะคุณแม่ก็ตอนแรกก็มีนอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
แล้วคุณแม่จะกลับมาเล่นไอจีอีกไหม
ก็ตอนนี้คุณแม่เล่นแต่ Facebook ค่ะ
คือไอจีอันเก่าโดนแฮ็กใช่ไหมคะ
ใช่อ๋อไม่ได้โดนแฮ็กค่ะพอดีคุณแม่ปิดไปดีกว่าคือแบบไม่อยากมีปัญหาในอนาคตอะไรเงี้ย
ปิดสองอันเลยเหรอครับหรือว่า
อ๋อปิดไปอันนึงค่ะอีกอันนึงเป็น IG ของที่ร้านค่ะ
อืมความลับเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
ความรักเหรอคะความรักก็เรื่อยๆค่ะตอนนี้
อืมอย่างเขาให้กำลังใจไงบ้างเขาก็มีแบบเห็นลงรูปถึงกวางบ่อย
ใช่ค่ะก็น่ารักดีค่ะเพราะว่าก็คบกันแบบไม่ได้หวือหวา
ๆอืมเรียกว่าแฟนได้หรือยังคะ
กี่ปีแล้วคะ
ก็คบกันนะคะ
กี่ปีแล้วคะกว่า
ประมาณ2-3 ปีแล้วค่ะ
อย่างพอเปิดตัวว่ามีคนคุยแฟนคลับแล้วว่าไงบ้างคะ
เขาก็น่ารักแฟนคลับเขาแฟนคลับกวางทุกคนเขาน่ารักมากเขาก็แบบเออยินดียินดีด้วยในเมื่อความรักมันเป็นสิ่งที่ดีเราก็ควรสนับสนุน
ก็ตอนนี้ได้ฤกษ์แล้วนะคะพี่แมนบอกว่า27มีนา
เลิกนี้พี่แมนเคาะเองหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะเคาะเองเลยค่ะเลือกเองเวลาเองเคาะเองทุกอย่างเลยค่ะ
ตอนนี้เตรียมงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการคุยกันค่ะเพราะว่าหนูจะจัดกันที่บ้านที่ทำด้วยกันค่ะ
สินสอดเยอะไหม
ต้องไปถามผู้ชาย
จ่ายไหม
ไหวแหละ <laughs> ค่ะ
แล้วในส่วนของเลิกที่ว่าฉลองนี่คือพี่แมนเขายังเคาะไม่ได้หรือว่าเขากำลังคำนวณอยู่หรือยังไง
คือเขายังเคาะไม่ได้เพราะว่าด้วยเรื่องของเวลาคือทีนี้คืองานพี่แมนนะคะมี plan ไปหลายๆเดือนล่วงหน้าเขาก็เลยกลัวว่าถ้าสมมติว่าไปจัดช่วงนี้กลัวต้องเลื่อนอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนแรกที่บอกคือจะมั่นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือด้วยงานไม่ลงตัวงานพี่แมนไม่ลงตัวก็เลยมาเป็นมีนาค่ะ
เขาบอกสาเหตุไหมคะว่าทำไมถึงเลือกวัน
ใช่ ไม่บอกเลยค่ะเขาบอกว่าวันนี้แหละมีนาดีที่สุดแค่นี้แหละค่ะ ใช่27
ฝ่ายก็โอเคยากพ่อแม่ก็
ค่ะทุกคนโอเคค่ะ
แต่ตอนนี้ก็มีแบบถ่ายพรีเวดดิ้งหรือถ่ายอะไรให้เห็นหวานๆกัน
ก็มีไปถ่ายคือจริงๆแล้วเนี่ยพรีเวดดิ้งที่พี่แมนลงรูปไปคือไปถ่ายกันตั้งแต่กรกฎา ปีที่แล้วแล้วค่ะแต่ว่าเก็บเงียบกันไว้แค่นั้น
ที่ไหนอะ
ที่3,000โบกค่ะ ค่ะจำได้ว่ากลับมาคือตัวดำมากเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลย
มีน้องอะไรเลยไหมคะ
โอ้ยยังค่ะยังทำงานก่อนค่ะอีกสัก2-3 ปีค่ะ
ช่วงนี้เข้าคอร์สหรือว่าต้อง fade ตัวจะเริ่ม fade ตัวแบบไป เตรียมงานหรืออะไร
ไม่เลยค่ะรับละครเต็มที่ค่ะทุกคน <laughs> ค่ะ
สั่งซื้อได้ที่ ID Line by for you ช่วงนี้มีข่าวสาวๆบ่อยๆ เพราะสถานะยังโสดสำหรับเจมส์จิรายุ ล่าสุดมีข่าวแอบกิ๊กเฟย์พรปวี แถมยังมีคุณยายประกาศจะมอบบ้านพร้อมที่ดินให้อีก เจ้าตัวจะว่าอย่างไรต้องติดตาม ด้านซันนี่ก็งานเข้าแบบไม่รู้ตัว เพราะโดนกระแสดราม่าหลังเจ้าตัวเอารองเท้าแตะใส่กระเป๋ากางเกงไหว้พระซันนี่จะเคลียร์ว่าอย่างไรไปติดตามพร้อมกับข่าวของซันประชากรจาพนมและการกันตถาวรกันค่ะ
โอ้ยคงไม่มีหรอกครับเพราะผมก็ไปหลายหลายรอบเหมือนกันแล้วส่วนใหญ่ไปแล้วก็แวบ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 นะครับไปแล้วกลับไปแล้วกลับส่วนใหญ่
มันมีข่าวว่าเราคุยกันอยู่ค่ะเจมส์
โอ้ยไม่มีแน่นอนครับเรื่องนี้
รู้จักกันไหมคะ
ส่วนตัวรู้จักกันไหมคะ
ไม่ได้รู้จักถึงขนาดนั้นครับใช่แต่ว่าเคยเจอบ้างในตามงานตาม
มีโอกาสได้เจอกันไหมคะที่ญี่ปุ่น
ไม่ได้มีเลยครับไม่มีโอกาสเจอเลย
มี contact มีไลน์มีเบอร์อะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> ไม่มีถึงขนาดนั้นครับ
งงไหมมีข่าวมีข่าว
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามีได้ไงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสมากอยู่แล้วครับ
เราเห็นข่าวหรือยังคะเจมส์
เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
มีติดต่อน้องไปอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อุ้ยไม่ได้มีถึงขนาดนั้นครับเพราะว่าเรื่องมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยไว้ก็โอเค
ยายนิดนึง
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ได้เจอได้ทราบข่าวยังก่อน
ได้ติดต่อ
ได้ทราบข่าวแล้วครับทราบข่าวตอนผมอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยแหละครับใช่ผมก็ตกอกตกใจมากเลย
เห็นแล้วส่งคลิปให้คุณยายด้วย
ใช่ใช่ครับก็ส่งคลิปมาก็ทำนู่นทำนี่บอกอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีอะไรมาก
ได้ติดต่อหรือได้ไปเจอคุณยายไหมคะ
คุณยายได้ติดต่อมาบ้างยังคะเจมส์
ยังไม่ติดต่อหรือว่ายังไม่ได้มีใครติดต่อมาเลยครับหรือว่ายังไม่ทำอะไรเลย
เจมส์สิ่งที่คุณยายให้เรารับไหมคะ
คนสงสัยว่าเจมส์จะรับไหมคะ
โอ้ยก็คงไม่ได้รับอยู่แล้วครับใช่คงรับไม่ได้อยู่แล้วครับมีโอกาสก็คุยกัน
คุณยายบอกว่าถ้าเห็นหน้าเจมส์เนี่ยเซ็นทันที
<laughs> โอ้ยผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าชีวิตนี้เกิดมาจะมีคนรักขนาดนี้นะครับ ก็เป็นเกียรติครับ
ยืนยันว่าเราไม่รักเนาะ
ครับผม
คือตอนนั้นไปทำงานที่จังหวัดพิษณุโลกครับผมแล้วก็เข้าไปไหว้พระกันแล้วก็ ผมรู้สึกว่าคนเยอะครับก็เลยรู้สึกว่า เราก็เลยเปลี่ยนจากรองเท้าบูทเป็นรองเท้าแบบใส่สบายกันเพื่อจะไปวัดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็พอถอดแล้วมันไม่มีที่วางฮะก็เลยใส่ไว้เลยดีกว่าเดี๋ยวหาไม่เจอสลับกับคนอื่นอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ครับเพราะว่าอยู่ดีมีคนถ่ายมาผมก็ไม่รู้ว่าใครมีใครถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับ ก็มีเมื่อเช้าเพื่อนส่งมาอะไรเงี้ยแต่ว่า คือมันก็ต้องเอาไว้ฮะคือผมรู้สึกว่า ยังไงอะคนเราจะว่ากันด้วยเรื่องอะไรอะฮะคือมันไม่มีใครอยากจะแบบ ฉันอยากเกิดเป็นผู้ร้ายหรอกทุกคนก็อยากเกิดเป็นพระเอกกันทุกคนนะแล้ว คงไม่มีใครตั้งใจให้ทำสิ่งไม่ดีหรอกครับเพราะฉะนั้น โซเชียลหรือว่าเรื่องดราม่าเนี่ยผมไม่เข้าใจนะผมรู้สึกว่า ทำไมจะต้องมาด่ากันอะไรเงี้ยแต่ทุกคนเนี่ยไม่เกี่ยวกับคดีผมนะไม่หรอกครับเวลาคนมันเยอะแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะสลับหรือมันจะหายไปหรือว่าไป คนอาจจะใส่ผิดไปก็ได้อะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า ผมก็พยายาม safe ที่สุดแล้วแหละ ถ้ามันหายผมก็ต้องเดินเท้าเปล่าไงฮะเข้าใจใช่ไหมฮะ ผมไม่อยากเป็นโฟรโดผมก็เข้าไปไหว้พระเฉยๆแล้วผมก็ แค่ใส่กระเป๋าหลังเองครับผมแค่นั้นเองครับคือถ้าทำอะไรให้ไม่ใครไม่พอใจก็ขอโทษด้วยแต่ผมไม่ได้กินอะไรผมก็กลัวว่าเดินเท้าเปล่ากลับบ้านแค่นั้นเอง
เห็นแล้วค่ะเพิ่งส่งมาให้ดูแล้วค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะทั้งคู่
ก็ปกตินะครับ
เหตุการณ์วันนั้นคือยังไง
วันนั้นยังไงฮะก็ ไม่มีอะไรครับก็เดินเล่นกันเนาะ แล้วก็ ขับรถไปนู่นไปนี่
ค่ะ
มันในคลิปมันเหมือนมีหอมแก้มแบบ นิดนึงหันมา
เหมือนถึงเนื้อถึงตัวกันผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราสนิทกันอยู่แล้วค่ะในกองเล่นหนังด้วยกันก็ต้องทำความรู้จักความเคยชิน
คือเราเล่นเป็นคู่รักกันครับเราก็ต้องซ้อมหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยออก ไปซ้อมนอกจอเลย
ไม่ซีเรียสนะคะเพราะภาพมันไม่ได้ออกมาน่าเกลียดมันก็ดูน่ารักเหมือน
มันก็ดูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใสๆวัยรุ่นชอบอะไรเงี้ยฮะ
คุยกันในสถานะอะไร
ผมเหรอครับ
ค่ะ
ก็ตามจีบอยู่ครับ
พี่มาเหรอเปิดโอกาสให้เขาจีบไหมหรือว่ายังไง
ก็ไม่ได้ปิดนะคะก็เปิดอยู่ค่ะ
ณตอนนี้ถือว่าจีบติดแล้วหรือยัง
ก็ ให้น้องเขาถ่ายไปเรื่อยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
ค่ะมันมีกระแสมาเหมือนว่าเราที่ตอบคลิปหลุดมาแบบเพื่อกลบกระแสที่เราเคยมีแบบเป็นภาพเกย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอครับก็ไม่กลบหรอกครับเอาจริงๆทุกคนก็รู้ว่าผมเป็นยังไง
ก็บอกอีก2 ปีไปขอพี่ไม่ใช่เหรอ
เคยบอกไว้ว่าอีก2 ปีจะทำงานกับตังจะไปขอพี่มาแต่งงานอะไรเงี้ย
แสดงว่ามองอนาคตไปไกลค่อนข้างไกลเหมือนกัน
ก็อยากมีครอบครัวครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็เตรียมผลงานเรื่องต่อไปอยู่ครับผม เดี๋ยวผมมีเดือนกุมภาประมาณกลางเดือนกุมภาก็จะเดินทางไปที่แคนาดาครับ แล้วก็ไปถ่ายเรื่อง Triple X ภาค3ครับ
คู่กับใคร
มีวินดีเซลครับ แล้วก็ เจ็ตลีครับผม
อันนี้ที่ไปที่มาจะร่วมงานเรื่อง
ก็ แล้วก็เรา ทราบทางการ cast เรียบร้อยครับผม แล้วก็ มีบทมีโครงเรื่องมาให้ดูเรียบร้อย แต่ตอนนี้ต้องอุบไว้ก่อนครับว่า ต้องรอทางโปรดิวเซอร์แล้วก็ทางสตูดิโอทางสตูดิโอเขาเป็นคนชี้แจงครับ
ค่าตัวอะไร
บอกไม่ได้ครับ
เห็นไปเป็นพรีเซนเตอร์ของธนาคารที่ฮ่องกง
ใช่ครับ ก็เป็นพรีเซนเตอร์คนก็จะเห็นเราเป็นหลากหลาย character ครับที่ผมบอกว่ามันแตก character ออกไป คือการที่เราได้ไปเปิด character ของเรานี่ทำให้ นักลงทุนหรือว่าโปรดิวเซอร์ต่างๆ ได้เห็นว่า character เราสามารถทำอะไรได้มั่ง ก็อย่างเช่น DBS นะฮะที่ไปฮ่องกงก็ลูกสาวสองนะฮะก็จะเป็นแนวแบบตลกตลกแบบจอยซิงฉืออะไรประมาณนี้ อีกแง่มุมหนึ่งครับอีก character หนึ่ง ของผมครับ
ทราบข่าวว่ามาเป็นนักร้องเหรอคะ หลายคนจะแบบว่าเอ๊ะมาจากแกรมมี่
เป็นความฝันนะฮะตอนเด็กก็คือผมเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ชอบเต้นชอบร้องเพลงอยู่แล้ว ก็เซ็นอยู่กับแกรมมี่นะครับ ก็ อยากจะมีอะไรสิ่งใหม่ๆ
มันก็มีแหละแก่แล้วในนี้น่าจะแก่สุดแล้วมั้งตอนนี้ <laughs> ก็มีครับก็อาจจะว่าจะเป็นปีหน้าอะไรครับ น่าจะแต่ไม่ใช่ปีนี้แน่นอนครับ
อะไรจริงจัง
ยังครับเอาเน้นเท่าจริงๆแล้วคือที่คุยกันไว้นะก็ มันคงเป็นเรื่องสะดวกมากกว่า มันคงไม่ได้แบบโอ้จะต้องใครเกิดปีอะไรมันชงไหมหรืออะไรเงี้ยคือเน้นสะดวกผมว่าน่าจะสะดวกที่สุดแล้วสำหรับทั้งสองคน ครับ ไม่มีเร่งครับไม่มีเร่งแต่พลอยก็มีเร่งบอกเธอจะไม่ทิ้งฉันตอน <laughs> ฉันแก่กว่านี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย
อยากแต่งแล้วเหมือนกัน
ก็คงอยากแหละผู้หญิงผมว่านะนะครับ
ตอนนี้มีแบบว่าศึกษาบ้างยังคะงานเพื่อนงาน
ก็มีบ้างก็มีบ้างก็มีแบบคุยกันเล่นๆบ้างว่าแบบ จะเล็กจะใหญ่จะ outdoor จะ indoor หรือแบบเอาไงดีเอาธีมไหนอะไรเงี้ยแต่ผมเอาสีแดงแน่ๆ อะไรประมาณเนี้ยผมชอบสีแดง ถ้าปีหน้าไม่ทันจริงๆ ก็ปีถัดไปแต่ก็คือเร็วๆนี้แล้วครับ ก็เริ่มมีวี่แววอะไรเงี้ยครับ
ในไอจีเราแอบเห็นเหมือนถ่ายรูปที่เป็นมือพี่พลอยแล้วมีแหวนเพชรอยู่อันนั้นเป็นแบบ
อ๋อนั่นซื้อลิงป๊อปครับ <laughs> ลิงป๊อป5 บาทได้เลย <laughs> บ้าพูดเล่น
แหวนมั่น
ไม่ได้แหวนมั่นก็คือซื้อให้ปกติซื้อให้ปกติ เฮ้ยอย่าถามที่จำไม่ได้เดี๋ยวซวย น่าจะวันเกิดน่าจะวันเกิดอะไรประมาณนั้นครับ
อย่าทาเล็บแบบเดิมๆก็แค่สวย แต่ถ้าทั้งสวยและเสริมดวงรวย ด้วยความเชื่อตามศาสตร์การขอพรจากหิน ต้องยาทาเล็บเกรดอัญมณี Little Witch
ค้าขายร่ำรวยใช้กระดิ่งเรียกเงิน เงินทองไหลมาเทมาใช้ทางด่วนเศรษฐี เงินไม่ขาดมือใช้ขุมเงินไม่ขาดแคลน ผู้ใช้ส่วนใหญ่พึงพอใจ
ทางด่วนเศรษฐี ตัวนี้ก็คืองานอีกงานหนึ่งที่ทำก็คือเป็นนายหน้าขายที่ดิน ก็ตั้งแต่ใช้มาลูกค้าติดต่อเข้ามาซื้อ เริ่มดีขึ้น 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 ตัวนี้ค่ะ ทางด่วนเศรษฐี
โทร 0961768629 หรือ ID Line Buy for you
อย่ารอช้าค่ะ ช่วงนี้ Star Gossip รอซอกแซกซุปตามาฝากกันแล้วค่ะ จากนั้นหนุ่มนนท์ The Voice กับของสะสมจะเป็นอะไรต้องตามไปดูใน Star Scoop ค่ะ
ช่วง Star Gossip ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่นักร้องหนุ่มกันนภัสกับนางเอกสาวทิสาหลังจากที่กลับมาคุยกันอีกครั้งเพราะล่าสุดหนุ่มกันได้ส่งดอกไม้ไปร่วมแสดงความยินดีกับบอลคณชัดน้องชายของทิสาที่สำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แถมมีวิดีโอคอลกันแบบเห็นหน้าเห็นตาแบบว่าน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง return เตรียมตัวเมื่อไหร่แฟนๆคงยินดีกันทั่วหน้าแหละค่ะ ส่วนคู่นี้เคยเล่นละครคู่กันในซีรีส์เลือดมังกรจนหลายๆคนฟินจนจิ้นให้คบกันนอกจอสำหรับดารารุ่นใหญ่อู๋ธนากรที่กำลังฮอตเป็นขวัญใจสาวๆในบทน้ารามละครตามรักคืนใจกับสาวหญิงรัฐาที่หัวใจยังโสดโสดล่าสุดแฟนคลับได้ลุ้นและคอมเมนต์เชียร์กันอีกรอบหลังมีภาพอู๋ถ่ายรูปรวมเฟรมกับฝ่ายหญิงลงอินสตาแกรมเรามาลุ้นกันสิคะว่าคู่นี้จะเป็นอีกคู่ที่มากกว่าเพื่อนร่วมวงการหรือเปล่าต้องคอยติดตามกันต่อไปจ้า
นนท์จ๋าเล่าถึงของสะสมของตัวเองหน่อยว่ามีอะไรบ้างอะไร
ของสะสมของผมล่ะครับ ค่อนข้างจะไม่ได้แบบสะสมจนเป็น expert สักด้านเลยครับก็จะเป็นแบบของเล่น มีเครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับที่เรารู้สึกว่าเราอยากเก็บไว้
อะไรล่ะที่ทำให้เราชอบอันนี้
อย่างล่าสุดก็จะเป็นเรื่องของ Star Wars อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องของกระแสแล้วก็มันเป็น ภาพยนตร์เรื่องแรกที่เราดูตอนเด็กอะไรเงี้ยครับก็เหมือนกับว่าเราก็เหมือนโตกับภาพยนตร์เรื่องนี้รู้สึกว่าอยากเก็บเอาไว้ในเมื่อมันมีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าบังเอิญก็แบบว่าได้รับมาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่ามีโอกาสสะสมมัน
อยากได้อะไรสะสมเพิ่มเป็นพิเศษอีกไหมคะ
อยากได้อะไรสะสมเพิ่มเป็นพิเศษไหมผมรู้สึกตอนนี้ยังไม่กล้าซื้อของสะสมมากครับเพราะเรายังไม่ได้แบบว่าสบายขนาดนั้นรู้สึกว่าเงินเราอยากจะเอาไปต่อยอดอย่างอื่นก่อนอะไรเงี้ยครับ
Star Round.
เป็นเรื่องราวไงคะสำหรับเพลงนารี
ค่ะ
อืม
ก็เป็นเรื่องราวของ ผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าหญิงนะคะแล้วก็เมื่อโตมาก็ กลับมาแก้แค้นคุณพ่อซึ่งมีความ ทำร้ายเอาไว้ตอนเด็กอะค่ะแล้วก็มาพบรักกับ คุณทีภพนะคะเป็นตำรวจอดีตตำรวจซึ่ง
ค่ะ
ครับทีภพครับแต่ถ้าทีภพภพหนึ่งแต่ว่าภพสองทีครับ
<laughs> ก็ <laughs> โอเคก็เป็นตำรวจเก่านะคะแล้วก็มาเป็นนักธุรกิจแล้วก็
ค่ะ
มีโอกาสได้มาพบรักแล้วก็ตอนหลังก็ต้องมาปกป้องนะคะความปลอดภัยของนางเอกด้วย
นางเอก ค่ะ
คือมันมีเมืองสมมุตินะคะชื่อเมืองไทรจิสซึ่งคิดว่าเราก็คงจะไปถ่ายทำที่ต่างประเทศด้วยค่ะชอบไป <laughs>
ได้นำภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะค่ะ
ค่ะก็ชอบบทนี้ยังไงใช่ไหมคะ คือบทเนี้ยค่ะถึงจะเป็นนางเอกแต่ว่ามันไม่ใช่นางเอกนางเอกอะค่ะคือตัวละครมันมีหลากหลายอารมณ์มากๆค่ะอย่างที่บอกว่า ตัวละครตัวเนี้ยมีปมเรื่องของครอบครัวเรื่องของคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทำให้ถูกพรากมา จากเหตุผลหลายๆเหตุผลแล้วเราก็อยู่กับแม่สองคนด้วยความลำบากจนกระทั่งมาได้แต่งตั้งให้เป็นเจ้าหญิง แล้วเราก็รู้สึกถึงเขาเรียกอะไรอะมีความแค้นที่อยู่ในใจก็เลยกลับมาเพื่อจะเรียกร้องกลับมาเพื่อจะแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกอย่างทุกครั้งที่แก้แค้นเนี่ยมันเกิดเริ่มต้นจากความน้อยใจคุณพ่อ ที่เราเองก็โหยหาความรักจากคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าบทเนี้ยมันน่าสนใจมากๆโอ้โฮดราม่าค่ะอันนี้น่าจะดราม่ามากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวซึ่งเรื่องครอบครัวมันค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเรื่องของ
เรื่องดราม่าเต็มอารมณ์
ที่ต้องร่วมงานกับพี่ซินดี้ค่ะซึ่ง เวลาพี่ซินดี้มองหน้าหนูหนูแบบหนูอยากจะวิ่งออกจากห้องเพราะหนูกลัว <laughs> หนูกลัวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้ได้ดูไหมครับ
จะรีบทำให้ <laughs> จะรีบทำให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ขอบคุณทุก
ค่ะ
การสนับสนุนนะคะแล้วก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับละครเพลิงนรี
ค่ะ เช่นกันค่ะ
ใหม่ฝากไว้อีกนิดนึงใหม่ละครเรื่องแรกของช่องสาม
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะละครเพลิงนารีค่ะก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ทั้งหมดนี้คือความบันเทิงที่แป้งจังนำมาฝากกันค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมนะคะ หากยังไม่จุใจคุณผู้ชมสามารถติดตามผ่านทางโซเชียลมีเดียเหล่านี้ของสำนักข่าว Newsplus ค่ะ เต็มอิ่มกับคลิปร้อนๆที่นำเสนอแบบไม่ตัดทอน และขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการโดยสินค้าดีๆ จาก Buy for You Plasma รวมวิตามินและสารสกัดธรรมชาติที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก บรรจุลงใน 1 แคปซูล ช่วยปรับสภาพผิวทันทีในกล่องเดียว ผิวขาวใสไร้ริ้วรอย สนใจสอบถาม 0961768629 ค่ะ แล้วกลับมาพบกับแป้งจางและ Newsplus Entertain ได้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้แป้งต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย